Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะ ก็พบกับบูมอีกแล้วนะคะ ใน recap เพลงปีใหม่ปีนี้ Last Sunset นะคะ ศรัณ feat The BESTS นะคะบูมไม่เคยฟังเวอร์ชั่นของเจฟมาก่อนนะคะ อันนี้บูมเพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรกที่บูมฟังเพลงนี้นะคะ ก็เป็นเพลงแบบละมุนละมุนนะคะ แล้วก็มีท่อน rap ของศรัณเข้ามาคือ The BESTS เขาก็เสียงเพราะอยู่แล้วว่าบูมชอบเพลงอะไรนะฉันยังอยู่บูมชอบมาก แล้วพอมาเพลงนี้ก็คือถึงจะเป็นเพลง cover หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บูมรู้สึกว่าเออเสียงเขาเพราะด้วยต้องขอพูดก่อนเลยว่าศรัณตอนแรกบูมคิดว่าเป็นผู้หญิง แล้วบูมก็คิดว่าไหนศรัณภาพแรกแวบแรกเลยนะน้องว่าไหนน้องศรัณอะไหนน้องโอมาอยู่ไหนอะสรุปคือขอโทษขอโทษด้วยที่มองเป็นอย่างจริงเพราะว่าแบบเขาถัก dreadlock เขาเรียก dreadlock ปะเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละบูมคิดว่าผู้หญิง แล้วใส่สีชมพูด้วยอะไรเงี้ยแต่ชุดน่ารักดีนะชุดเฟี้ยวดีนะแวบแรกคือไม่ได้มองเป็นศรัณจริงๆมาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะ The BESTS นะคะ อากาศเริ่มหนาวเห็นท้องฟ้าคู่กับดาวเมื่อไหร่ฉันจะเจอใครสักทียังคงรอคอยอย่างมีความหวังอันนี้เหมือนแบบว่าพวกมีมต่างๆอะที่เป็นแบบจะปีใหม่แล้วนะไม่มีใครเอากูจริงดิคือก็ได้มาตลกตลกอะแต่ว่าภายใต้ความตลกนั้นคือมีน้ำตาซ่อนอยู่นั่นเองนะคะไม่เอากูเหรอไม่มีใครเอากูจริงๆหรอหรืออะไรยังไงกูไม่มีแฟนสักทีอะไรประมาณนี้ยังคงรอคอยยังมีความหวังเมื่อไหร่แบบกูจะได้เจอใครสักทีเราจะได้เจอใครสักคนถ้าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงช่วยนำทางให้ฉันเจอใครสักทีคนที่รักฉันด้วยหัวใจบุมเชื่อว่าทุกคนมีเนื้อคู่หมดนะคะเพียงแต่แบบเราอาจจะยังไม่เจอหรืออาจจะยังไม่ใช่อาจจะพอเจอแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ความรักมันก็จะวนลูปแบบเนี้ยดีรักกันเสียใจรักกันเสียใจมันก็เป็นปกตินะคะแต่อันนี้คือเขายังไม่มีก็อยากจะให้เจอสักทีอย่างเงี้ยเนาะปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอคนที่ดีขอให้เจอคนที่รักฉันจริงที่ไม่ทิ้งฉันไปเหมือนคนเก่า ไม่ได้ปิดหน้าต่างหรอเสียงนอกได้ยินนั่นแหละค่ะก็คือเหมือนแบบไม่ทิ้งฉันไปนะอยากเจอคนคนนั้นสักทีนะคะปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอสิ่งที่ดีขอสักคนที่อยู่ข้างกายจะสัญญาจะดูแลอย่างดีถ้าฉันเจอใครสักคนที่ฉันแบบรักฉันจริงนะแล้วเขาก็รักฉันด้วยก็จะดูแลอย่างดีนะคะไม่ขาดตกบกพร่องจริงๆเราควรดูแลคนที่รักของเราให้เต็มที่สุดวันหนึ่งถ้าเลิกกันมันจะได้ไม่ต้องมามีอะไรแบบเป็นปัญหาว่าเฮ้ยกูดูแลไม่ดีหรอต้องถึงเลิกเนี่ยเราทำให้เต็มที่ที่สุดอะเนาะส่วนท่อนศรัณนะคะขอเพียงใครสักคนที่ยอมรับข้อเสียของกันและกันอะไรที่ไม่ดีเราปรับอันนี้บุมชอบมากเลยนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวก็ต้องปรับเข้าหากันบ้างอะต้องปรับเอาจริงๆนะมันเหนื่อยนะกับการที่แบบสมมตินะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแบบเป็นคนดิ้นรนที่จะปรับเองอะแต่อีกฝ่ายคือไม่ดิ้นรนไม่ทำอะไรสักอย่างเลยมันก็ไม่ใช่นะคะแบบนั้นก็คือเลิกกันไปดีกว่าเพราะว่าก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะคะมันท้อใจที่มันต้องมาเจออะไรแบบนี้มันกูปรับอยู่คนเดียวแต่มึงไม่ปรับแบบเนี้ยมันมีอะไรก็ต้องปรับกันด้วยนะช่วยกันทั้งสองฝ่ายสักคนมาช่วยฟังและจำขอสักคนที่มาช่วยเราจูนเข้าหากันอะไรไม่ดีก็ปรับเข้าหากันมาช่วยฟังและช่วยจำอะไรในชีวิตที่ฉันจำไม่หมดฟังไม่หมดอะไรอย่างนี้ผมไม่เคยไปเรียกร้องคำแนะนำผมโคตรเบื่อกับผู้คนที่กำลังจะแซะกันไม่เคยไปขอให้ใครมาแบบเอ้ยแนะนำผมหน่อยไม่เคยขอคำแนะนำจากใครแหละเบื่อกับคนที่กำลังแซะกันแซะกันอยู่นั้นน่ะน่ารำคาญเอาจริงการแซะกันมันน่ารำคาญมากเลยนะทุกคนปล่อยๆกันไปก็ได้นะไม่ต้องมานั่งแซะกันนะแซะกันทำไมจมันคงจะไม่แปลกที่เป็นคนที่ระแวงมีแต่คนที่แสดงมีแต่คนที่มาหลอกบอกกับผมว่ารักกันก็เขาก็ไม่แปลกที่เขาจะระแวงนะคะเฮ้ยเคยมีนะแบบรุ่นน้องบูมอะอายุ30แล้วอะแต่ยังไม่มีแฟนอะเพราะเหมือนเคยมีแฟนแล้วก็คือไม่ได้รักจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆสำหรับบูมอะอย่างที่บูมบอกว่าความรักบางทีมันไม่ใช่เจอคนเดียวแล้วแต่งอะเนาะบางคนก็ต้องเผชิญประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะเนาะแล้วก็เขาก็ระแวงมันไม่แปลกอยู่แล้วอะเนาะเพราะว่าเจอแต่คนหลอกลวงมันก็มีรักแล้วก็เลิกอย่างที่บอกนะคะมันจะมีหรือยังวะคนที่จับมือกันในวันพระพากันทำบุญพากันทำวัดของแบบนี้ก็ต้องไปหาให้ถูกที่นะไอ้ที่เขาแบบชอบทำมีมกันอะอยากหาแฟนที่เข้าวัดทำบุญก็ไปหาในวัดอะไรอย่างงี้อยากหาแฟนกินเที่ยวด้วยกันก็ไปที่เที่ยวค่ะอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆมุมว่าถ้าศีลเสมอกันยังไงก็ต้องไปด้วยกันได้แล้วก็ยังก็ต้องมาเจอกันนะถึงแม้จะจนแต่ก็ยังรักผมมาเป็นคนที่หัวเราะยากไม่อยากเจอคนชวนทะเลาะมากบางทีอยากเมาแล้วก็น็อกจัดมาอีกล็อกเมาแล้วก็น็อกและเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะว่าอันนี้แล้วก็เป็นท่อนฮุกนะคะแล้วก็เป็นท่อนของสลันอีก
Yes.
verse หนึ่งกดเบอร์โทรศัพท์แล้วยิงไปยังคงโทรหาคนไม่จริงใจปากพร่ำเพ้อส่วนมือลินวาย อันนี้เป็นช็อตที่แบบน้อยใจใช่ไหม verse น้อยใจกดเบอร์โทรศัพท์แล้วยิงไปยังคงโทรหาคนไม่จริงใจโทรยังโทรเรื่อยๆโอ้ยพร่ำเพ้อพร่ำเพ้อถึงเขาอะเนาะส่วนมือก็ลินวายเนาะเมาไปด้วยก็เพราะคุณนั่นแหละที่เป็น inspire ในการใช้ชีวิตของผมคุณเป็น inspire ในการใช้ชีวิตของผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแม่งมีค่าไม่ใช่แค่หนสองหนคุณพลิ้วไหวยิ่งกว่าขนของหงโอ้คุณพลิ้วไหวยิ่งกว่าขนของหงเลิศหงมันคือสวยอะมันละหงอะแม่งโคตรจะหลงของหลงโอ้ยชอบรักรักข้างใครอะพูดงี้ข้างรักข้างใครผู้หญิงคนนี้มากรักมากจริงๆนะคะไม่อยากให้แบบเลิกรากันไปคุณเหมือนขนมของผมที่ผมมันละมุนลิ้นเปรียบเก่งจังอะสลันเปรียบแบบว่าเหมือนขนมนะที่กินเข้าไปแล้วนุ่มละมุนลิ้นอยากจะกินตลอดอยากจะกินเรื่อยๆไปอย่างผมไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดผมแค่อยากจะดูแลใครสักคนอยากจะเป็นคนทำให้คุณยิ้มแค่นั้นไม่ได้อยากแสดงก็อยากจะดูแลใครสักคนอยากทำให้เธอยิ้มมีความสุขไปด้วยกันหัวเราะไปด้วยกันร้องไห้ไปด้วยกันนะสายตาที่มองของผมอาจจะแดงวัดจากใจไม่ใช่คะแนนความรักทำให้หวาดระแวงผมเลยต้องสาดแสลงสาดแสลงคือแบบพูดออกมาเป็นเพลงใช่ไหมแบบแต่งเป็นรามออกมาสายตาของผมอาจจะแดงเพราะอะไรอะคะเพราะอะไรทำไมอะสายตาแดงเพราะอะไรฝุ่นเข้าตาอย่างเงี้ยเหรอสายตาเลยแดงแล้วก็ท่อนฮุกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ท่อนสุดท้ายของสลันนะปีใหม่ปีนี้ขอให้เธอเจอเรื่องดีๆขอให้ร่างกายของเธอแข็งแรงและขอให้มีแต่เพื่อนดีๆขอให้โลกโคจรให้ผมนั้นได้กลับกลายเป็นเรื่องดีๆในชีวิตของตัวเธอสักครั้งให้เธอไม่ได้เจอเรื่องซีซีอยากให้แบบร่างกายของเธอสุขภาพแข็งแรงใช่ป่ะเจอแต่เรื่องดีๆแล้วก็อยากให้กลับมาคบกันน่ะให้ชีวิตของเธอไม่ต้องเจอเรื่องเครียดหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฉันสัญญาว่าปีใหม่ปีนี้จะเป็นอย่างนี้นะหรือว่าเรื่องอะไรที่เธอต้องคิดมากปีใหม่ปีนี้ขอแค่ให้ฉันได้เดินชิดข้างขอให้มันได้เกิดขึ้นจริงๆที่ฉันได้เคยนิมิตภาพได้เคยฝันอ๋อให้แบบชีวิตเธอสบายๆไม่ต้องเครียดเยอะแล้วก็ขอให้ฉันได้อยู่ข้างเธอแล้วก็ขอให้มันได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าฉันฝันไว้แบบนั้นนิมิตภาพอ่ะเป็นภาพฝันว่าเรานั้นสร้างครอบครัวด้วยกันนั่นแหละค่ะเป็นครอบครัวด้วยกันเนาะมีเพื่อนสนิทหรือมิตรญาติในงานวิวาห์ที่คิดสร้างเนี่ยชอบท่อนสุดท้ายมากเป็นภาพที่เขาฝันนะเนาะมีเพื่อนสนิทมีญาติสหายแบบว่ามานั่งกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือเขากับแฟนเขาวิ่งสร้างครอบครัวไปด้วยกันอบอุ่นไปด้วยกันอาหารเนื้อร้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคคลิปนี้บูมนะคะก็อยากให้ทุกคนมา review ชีวิตตัวเองแล้วกันว่าปีนี้เป็นยังไง นะคะแล้วปีหน้าอยากจะเป็นยังไงยังไงก็ขอให้ปีหน้าดีขึ้นใครที่ยังไม่ดีก็ขอให้ปีหน้าดีขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็อยู่กับช่องเราไปนานๆนะทุกคนเดี๋ยววันนี้31ใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีแบบว่าถ่ายคลิป Happy New Year นะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอดูกันเนาะทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่านะคะอะไรที่ดีๆก็ขอให้ปีหน้าดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะขอบคุณทุกคนที่คอย support ช่องเรานะคะแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำคลิปลงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะทุกคนรักมากๆนะคะทุกคนไปฟังเพลงนี้กันเยอะนะคะปีใหม่ปีนี้ค่ะบ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ